สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึง Cross Guild กันดีกว่านะทุกคน Cross Guild ของบากี้เนี่ยนับได้ว่าเป็นหนึ่งในขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่มากๆในโลกวันพีซในตอนนี้เลยถูกไหมจากการที่เขาเนี่ยได้พวกของคอโคไดแล้วก็รวมไปถึงได้ตัวของจุลคีนมีฮอคนักดาบมือหนึ่งของโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์กรด้วยนะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบากี้จะเป็นประธานแต่ผู้บริหารจริงๆเนี่ยก็ดูจะเป็นคอโคไดกับมีฮอคซะมากกว่าแต่เป็นว่าการเสริมกำลังในตรงนี้เนี่ยก็ทำให้กลุ่มโจรสลัดของบากี้อ่ะมันแข็งแกร่งขึ้นมากๆและคนที่เป็นฐานะของสี่จักรพรรดิเนี่ยก็คือตัวของบากี้ด้วยนั่นเองแต่แรกเดิมทีแล้วเนี่ยกองกำลังบากี้อ่ะก็ไม่ได้แค่ขี้ๆนะครับเขามีลูกน้องอะไรอยู่มากมายถูกไหมมีคนศรัทธาในตัวเขาอยู่มากมายแม้ว่าบากี้จะไม่ได้เก่งเองก็เถอะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยลูกน้องของบากี้ฝีมือดีๆเนี่ยก็มีหลายคนแล้วก็เก่งกันรอบด้านมากๆเลยนะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับผมกองกำลังอื่นๆเองเนี่ยก็ดูจะเป็นโจรสลัดแบบ traditional ถูกไหมก็คือออกทะเลไปตามวิถีของตัวเองอ่ะกลุ่มลูฟี่กับกลุ่มผมแดงเนี่ยดูจะมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับก็คือสมาชิกเนี่ยจำนวนไม่เยอะนะครับผมแต่มีน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือแต่ละคนเก่งกันหมดเลยนะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยหนวดดำก็พยายามเชิญชวนคนเก่งๆเข้ามาร่วมหน่วยของเขาเนี่ยอีกเต็มไปหมดเลยนะครับแม้แต่อดีตพลเรือเอกอย่างตัวของคุซันก็ยังเข้าร่วมกับหนวดดำทำให้กองกำลังของหนวดดำเนี่ยก็น่ากลัวมากๆเหมือนกันและนอกจากหนวดดำเองอ่ะจะไป recruit โจรสลัดเกรด เอ เข้ามาแล้วหนวดดำเนี่ยก็ยังหาผลปีศาจดีๆให้กับเหล่าลูกน้องด้วยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ถ้าดูตามกำลังรบเองอ่ะกลุ่มหนวดดำนี่ก็โหดใช่ย่อยเหมือนกันนะเผลอๆเนี่ยน่าจะโหดกับกลุ่มหมวกฟางด้วยซ้ำไปอันนี้นะเป็นแค่ลูกเรือนะครับผมคือแน่นอนแหละอย่างซันจิโซโลเนี่ยอาจจะโหดกว่ากองกำลังของหนวดดำได้ทุกคนยกเว้นคุซันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเนี่ยด้วยจำนวนที่มันเยอะขนาดนี้และการมาถึงของคุซันน่ะคุซันคนเดียวเนี่ยน่าจะสอยได้ทั้งตัวของจินเบหรือรวมไปถึงตัวของโซโลเองก็ตามอ่ะน่าจะสู้คุซันไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าดูแค่ลูกเรือเนี่ยผมมองว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยอาจจะแข็งแกร่งกว่ากลุ่มหมวกฟางด้วยซ้ำไปในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยกลุ่มของบากี้เองอ่ะคอโคไดอ่ะก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วตัวของลูกน้องของเขาอย่างตัวของโบเนสอะไรแบบนี้ก็คงต้องเก่งขึ้นบ้างแหละแต่ถ้าดูกันตามแบบฝีมือคอโคไดก็คงจะไปสู้กลุ่มของหนวดดำไม่ได้หรอกนะครับผมหรือว่าคอโคไดเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สามารถสู้ลูฟี่ได้แต่ผมคิดว่าคอโคไดเองอ่ะก็น่าจะเก่งกว่าโซโลอยู่หน่อยนึงนะหรือไม่ก็อยู่ในระดับเดียวกับโซโลคือตอนนี้ดูจะห่างกับลูฟี่อย่างชัดเจนแล้วคอโคไดสมัยก่อนเนี่ยโหคอโคไดยังโหดจัดอยู่เลยแต่อะถึงคอโคไดจะไม่ได้โหดเท่าลูฟี่แล้วอะแต่ผมคิดว่าคอโคไดก็ไม่ได้อ่อนนะก็ต้องโหดในระดับเดียวกับโซโลหรือไม่ก็โหดกับโซโลอยู่หน่อยนึงอย่างแน่นอนแต่ความน่ากลัวของกลุ่มบากี้ที่แท้จริงเนี่ยนะครับคือตัวของมีฮอคต่างหากชายที่อยู่ในระดับเดียวกับผมแดงนะครับซึ่งไม่มีความแน่นอนด้วยถูกปะว่าตัวของมีฮอคจะเก่งกว่าผมแดงหรือเปล่าเพราะว่าในตอนที่เคยสู้กันเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ผลได้นะครับผมแล้วก็ผมแดงเนี่ยมีแขนสองข้างด้วยแต่ในตอนนี้เสียแขนข้างถนัดไป ก็ทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยต้องมาใช้ดาบในแขนข้างที่ไม่ถนัด ก็ทำให้มีฮอคเนี่ยไม่อยากจะสู้ด้วยแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าตัวของแชงครูสเนี่ยมีฮาคิที่เก่งกว่าแน่นอน แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่สามารถมายืนยันได้เลย เพราะเรายังไม่เคยเห็นตัวของมีฮอคสู้แบบเอาจริงเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยกับผมก็คงต้องบอกกันว่ามันก็คงต้องเป็นปริศนากันต่อไปนะครับผม แต่เอาเป็นว่าเราคงสรุปได้กันอย่างชัดเจนแหละ ไม่ว่าแชงหรือมีฮอคใครจะเก่งกว่ากันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งกว่ากันอยู่มาก ก็เรียกได้ว่าสองตัวนี้อยู่ในระดับเดียวกันนั่นเอง ซึ่งระดับเดียวกันเนี้ยหมายถึงว่าตัวของทั้งมีฮอคและแชงเองเนี่ยเก่งกว่าทุกคนในสี่จักรพรรดิที่พูดมาเลย เก่งกว่าลูฟี่ เก่งกว่าหนวดดำ แล้วก็เก่งกว่าทุกสมาชิก และผมคาดว่าน่าจะเก่งกว่าคุซันด้วยนะครับสองคนนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเองการมีมีฮอคเข้ามาอยู่ทำให้กองกำลังของบากี้เองเนี่ยโหดอยู่ในระดับเดียวกับตัวของแชงครูสเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่ากองกำลังอื่นๆเนี่ยลูกเรือเนี่ยของแชงครูสอาจจะเก่งกว่ากองกำลังบากี้มากๆ แต่บากี้อาจจะมีจำนวนเข้าสู้นะครับผมตรงนี้เองก็อาจจะทำให้มันสามารถสู้กันอย่างสูสีได้เนาะ เพราะว่ากองกำลังบากี้เองเนี่ยก็ฝีมือดีกันเยอะมากๆอยู่เหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยถ้าดูกันภาพรวมตอนนี้อิทธิพลกองกำลังที่ดูยิ่งใหญ่ที่สุดอะหลายๆคนอาจจะมองกันไปที่แชงครูสเพราะว่าตัวของแชงครูสเองอ่ะก็มีความสัมพันธ์กับรัฐบาลโลกด้วยถูกไหมครับ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์อะไรนะ แต่เป็นว่าถ้านับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยผมให้กลุ่มของแชงกับกลุ่มบากี้เนี่ยน่าจะแข่งกันเบอร์หนึ่งเบอร์สองมากกว่า ส่วนรุ่นใหม่อย่างตัวของหนวดดำและลูฟี่เนี่ยต้องมาแข่งกันแย่งที่สามที่สี่นะครับ ซึ่งถ้าดูกันแล้วเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าคุซันมาอยู่ในกลุ่มของหนวดดำแล้วอ่ะก็อาจจะทำให้กลุ่มหนวดดำอยู่ที่สามและกลุ่มลูฟี่ตกไปที่สี่เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าให้เราจัดอันดับในตอนนี้ในสี่จักรพรรดิเนี่ยนะครับผมจะขอเลือกให้กลุ่มผมแดงเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็ที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มโจรสลัดบาร์กี้นะครับผมหรือว่าคอสกิลนั่นเองเนาะเพราะว่ามีมีฮอกเข้ามาร่วม แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยเป็นกลุ่มของหนวดดำจริงๆแล้วถ้าไม่มีคุซันเนี่ยหนวดดำอาจจะตกไปที่สี่ เพราะว่าเราเห็นได้เลยว่าหนวดดำเนี่ยยังสู้กับลอหนวดดำอาจจะชนะมาได้ แต่หนวดดำก็บาดเจ็บมากๆเหมือนกัน แต่ถ้าเอาหนวดดำร่วมมือกับคุซันจัดการลูฟี่เนี่ยผมคิดว่าลูฟี่คนเดียวก็สู้ไม่ไหวนะครับในการที่มีสองตัวเทพเนี่ยมาซัดลูฟี่ ส่วนในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยก็ให้ลูกน้องของหนวดดำเนี่ยนะครับผมมีฝีมือดีเยอะไปรับมือกับกลุ่มหมวกฟาง อย่างตัวของชิริวเนี่ยนะครับผมไปกับแวนออเกอร์หรือตัวของปิซาโร่เนี่ยลุมเลยสามคนลุมโซโลอย่างเงี้ยก็น่าจะซัดโซโลลงนะครับแต่ถ้า หนึ่ง หนึ่งเนี่ยอาจจะสู้โซโลไม่ได้ถูกปะก็ใช้จำนวนเข้าสู้ดีกว่าเพราะว่าหนวดดำเนี่ยมีกลุ่มลูกน้องฝีมือดีเยอะนะครับตรงนี้เองก็เป็นข้อได้เปรียบของกลุ่มหนวดดำทำให้ผมคิดว่ากลุ่มหนวดดำเนี่ยน่าจะมาในอันดับสาม ส่วนกลุ่มพระเอกของเราเนี่ยนะครับผมมาในอันดับสี่แต่เดี๋ยวกลุ่มพระเอกของเราเนี่ยเก่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับจากการที่ได้เวก้าพังเข้ามาแต่ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าตอนจบของภาค Egghead นั้นจะเป็นเช่นไรแล้วก็เจอกับคิซารุนั้นจะเป็นยังไงบ้างยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงขอจบคลิปนี้แล้วกันกับการจัดอันดับสี่จักรพรรดิณปัจจุบันนี้ว่าใครเนี่ยอยู่อันดับไหนนะครับอาจจะไม่ได้ตรงใจหลายๆคนแต่เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็แล้วกันท่านผู้ชมก็ลองจัดอันดับของตัวเองมาได้นะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ